เดี๋ยวคนตึงยิงเล่นอยู่แล้วเฮ้ยเบอร์ซี่อ๋อเข้ามาเล่นเลยเข้ามาเล่นเข้ามายืนมานะโอ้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 
คำเตือน ในคลิปวิดีโอมีเนื้อหาหยาบคาย โปรดปั่นจักรยานก่อนการรับชม ไม่เหมาะกับเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ตามเพื่อนมาดูด้วย กรุณาใส่หูฟังเพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับชม ชอบไม่ชอบก็เรื่องของคุณ คนทำคลิปเองก็ลำบาก
ฮาไฮยีน่าไฮยีน่าเล่นไหมครับเล่นเปล่าอ่ะ ได้ไหมได้ไหมอ่ะ
ครับเล่นด้วยครับ
สุดยอดมีคนเปิดไฟว่ะ
ได้ได้ได้
<laughs> รีบซื้อเลย ขอยี่สิบแต้มไกลละ
พี่พาผมขึ้นหนึ่งดาวหน่อยพาผมขึ้นหนึ่งดาวหน่อย
ถ้าพี่ขึ้นสองดาวได้เดี๋ยวพี่จะพาเราขึ้นหนึ่งดาวนะ เรียนออนไลน์ที่บ้านนั่งแดกเหล้าที่ร้านสุดยอด บ้านใครจัดจัดการเลี้ยงอะไรอ่ะ เฮ้ยนี่นี่เรากินเหล้าอยู่ปะเนี่ยเบอร์เบอร์สองกินเหล้าปะเนี่ยโอ้มีเสียงเพลงด้วยเนี่ยน่าจะไม่พลาดเหล้าอ่ะเนี่ย
ไม่ใช่พี่
นี่เรากินเหล้าอ๋อ เอ้ยอะไรเสียงลินอะไรใส่แก้วน่ะ โอ้โหมีที่หนึ่งว่ะ
พบศัตรูแล้ว
แถวร้านค้ามั้งเนี่ย
ผม
เอ้ยจะเป็นทุกครั้งเลยว่าลงมาไม่เคยเจอปืนเลย เกิดมามีดวงก็อย่างนี้แหละคนน่ะ โอ้โหผัดมาสองกระบอก ทำได้อย่างนี้นี่ เอ้ยมันเรียกว่าพัดมาหรือพารุมานะจำไม่ได้เอ้ยพัดมาดิพารุมาไม่ตัวละครนะ เอ้ยเราทิ้งไอ้บอลทำไมเนี่ย อ๋อกระเป๋าเต็ม คือว่าเราน่าจะกระเป๋าเต็มมานะ ยิงยากด้วย เอ็ม สิบสี่ นี่ ของแต่งก็ไม่มี ชั้นสองก็ไม่มีโอเค แล้วเก็บกระสุนไปก่อนดีกว่ากระสุนสไน เพื่อเพื่อได้ใช้นะเพื่อได้ใช้นะ เดี๋ยวคนตึงยิงเล่นอยู่แล้ว ดีมดีไม่เอาเพื่อนเรามาเล่นนะมันจะได้ครบสี่คนนะ เฮ้ยเจอคนแล้วเจอคนแล้ว อ่า W W ระวังนะมีคนนะ W อ่ะ เฮ้ยดีมระวังนะ W W มีตัวนั้นอะอยู่หลังเสาอะเสาใกล้เราเลยเนี่ยเสาแรกอะ
ตรงไหนตรงไหนพี่
นี่ไงมันติ๊กอยู่นะเห็นปะ อ้อมหลังนี่ดีมอ้อมหลังเลยอ้อมหลังเลยอ้อมหลังเลย เจ็บหนักแล้วตัวนั้นนะ เรียบร้อย เรียบร้อยนี่ โอ้เฮียแม่งเล่นเหลี่ยมจัดหนึ่งนะบ้าหนึ่งนะปะ โอ้ยปืนชายก็ไม่มีกู
ผมคิดว่าผม
อันนี้มันเหลือตัวเดียวนะ ชิบหายแล้วไปกันหมดแล้ว คิว แอนด์ เอ จากทางบ้านนะคะพี่ใช้แอปหน้าเด็กหรือหน้าพี่บวม ไม่ต้องพูด อ่ะจบบูลลี่กันละ เฮ้ยเบอร์ซี่อ๋อเข้ามาเล่นเลยเข้ามาเล่นเข้ามายืนมานะ เดี๋ยวคนตึงยิงเล่นอยู่แล้ว เป็นทหารเก่าเนี่ยยืนไม่เมื่อยไม่วิ่งเลย ดูทรงน่าจะเป็นทหารเก่านะเนี่ย ทีมทีมเอากระสุนในอาร์ป่ะพี่พี่ได้ไอ้สไนด์สองกระบอกแล้ว น่าจะไม่เอานะ แต่มันไม่ใช่ค้าของแต่งหรอ ปกติพี่ก็ไม่เล่นหรอกค้าของแต่งอะ
พี่นำสี่ตัวเหลือหรอ
อะไรนะอะไรนะ
หกสี่ก็หกสี่ก็หกสี่
เฮ้ยมีคนมีคนเอ้ยดิมระวังดิมระวังมีคนนะ ว่าแล้ว เฮ้ยระวังนะเพื่อน เรียบร้อยว่ะ เฮ้ยรีบรีบดันนี่ละผมเล่นสไนด์แล้วเนี่ย โอ้โหยังไม่โดนนะกู อันนี้เรียมอีก เนี่ยผมจะไปดึงข้างใน มันลงรถไปวะมันลงรถไปวะไม่ลงมั้ง
พี่มาอะไรก็คืออะไรพี่
แล้วมีกระสุนสไนด้วยเหรอ มีสไนไหมอ่ะ ขอบคุณครับ นี่มี เอ ดับเบิลยู ไหมอะในกล้องอ่ะ เอ้ยเราเราเราไม่เก็บของไปเลยเหรอเบอร์สองอ่ะ มียามีอะไรเพียบเลยนะในศพอ่ะ เตรียมดูในศพก็ได้เพื่อนเพื่อนเขาน่าจะไม่เอาแล้วของ
พี่ข้างหน้าไม่ฟัด
โอ้โห
เลยอ่ะ
ข้างหน้ามีไอ้วอลเต็มเลยว่ะ เอาไงดีเนี่ย อ้อมไหมอ้อมปะอ้อมปะ อ้อมดีปะ
อยู่หน้าผมเลยเนี่ย มีไอ้วอลบ้าขอไอ้วอลหน่อยดิเอ้ยไม่ต้องแล้วไม่ต้องไม่ต้อง
ใครทำอะไรม่วงๆวะ เฮ้ยพี่เล่นสไนนะเนี่ยเราต้องคอยโคบไปดิ
เต็มเลยพี่ถอยถอยเออถอยถอย
จริงๆเราน่าจะถอยนานแล้วนะ
ถอยดีกว่า
ไปเข้าวงก่อนเข้าวงก่อนเข้าวงก่อน เข้าวงไปเล่นข้างบนดีกว่า ไปดักมันอะ ไอวอลก็มีน้อยจัดมีสองลูก เฮ้ยมีตัวขับมาตามมาอีกว่ะโอ้ เฮ้ยพี่ถอยขึ้นมาแล้วนะ เดี๋ยวนั้นมีกระสุนวะ เฮ้ยดีมระวังระวังข้างๆนะพี่ไม่รู้นะมันมีตัวไหมเนี่ย
ช่วยด้วย
โอ้เราใจร้อนใช่ละรีบลงไปละ กลัวซ้ายขวาวะ ร้อย เฮ้ยแป๊บนึงนะมาวิลอนวะ อันนี้พูดจริงนะ อือฮึ
ขอโทษ
โอ้โหเพื่อนมันตึงจัด ยิงตัวนึงใช้กระสุนประมาณห้าห้าสิบลูก
ผมไม่มีผมไม่มีเหรียญนะ
อะไรนะ ยิงตัวหนึ่งใช้กระสุนประมาณแปดร้อยลูก มีมีเหรียญอีกเหรียญหนึ่งไหมอ่ะมีเหรียญปะข้อเหรียญหนึ่งได้ปะ
ไม่มีเลยพี่
อ่า ศพศพดิมมีมีเหรียญวะ ไม่มี ไม่มี มีได้ยาว พัดเหรียญเดียวเองเนี่ย แป๊บนึงนะดิแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่ลองไปดูข้างบนนะจะรอดหรอวะ เพื่อนเพื่อนผมไปดูศพนี้กันนะเพื่อนเพื่อนมีเหรียญ ไม่มีนี่วะ
โอเคพี่ ตรงผมไม่
ฮะ ขาดเหรียญเดียวเอง มันไปเล่นไหนกันวะเล่นข้างบนเล่นข้างบนเปล่าวะ พี่ว่ามันน่าจะอยู่ข้างบนนะ
เราอยู่ในวงเราทุบไม่ได้แล้วแหละไม่มีเหรียญแล้ว
เหรียญก็ไม่มีด้วยพี่ว่ามันน่าจะอยู่ข้างบนปะเออนะมันน่าจะเล่นข้างบนกันนะ ตึงเกิน ตึงเกิน เราเราเราเล่นเกมหน้าแล้วกันนะ ยี่เดี๋ยวคงถึงเราไม่ได้แล้วแหละ เอ็ดคนเนาะจะเอ็ดคนมันไปเล่นไหนกันวะ เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว ดาวดาวดาว อ่าร้อยยี่ร้อยยี่ ดาวดาวดาว ร้อยยี่ร้อยยี่แต่ไม่รู้มันจะมามันมีป่าวะ เหลือห้าตัวเลยเอ้ยนี่ไงข้างบนเนี่ย แล้วแต่ดาวอ่ะลองลองวิ่งลงมานะ ส่วนก็จะหมด เฮ้ยมันจะลงมาข้างล่างทำไมวะไอ้ วงอยู่ข้างบน เรารอดป่ะถ้าเรารอดเรารอดเราเราวิ่งมาเลยนะ เฮ้ยเปลี่ยนเป็นพิธี ส่วนจะหมดละ โอ้โหหลังเข้ากูว่าแล้ว มึงอ้อมมาเพื่อสิ่งนี้นี่เอง
สัตว์เดี๋ยวตบแม่งเลย
โอ้โหมันเหลืออย่าบอกนะมันเหลือเป็นตี้เลยเฮ้ยไม่ใช่นี่ว่ะพิเศษ ที่สาม โอ้โหมันจะที่สามด้วย น่าจะที่สี่ โอ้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  ที่ห้ามั้งเนี่ย โอ้ที่สี่จริงด้วย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการรับชมวิดีโอในครั้งต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ